สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้เอาแล้ว ไฮโซลูกนัดถึงเวลาทวงคืน ปลุกคาร์ม็อบ สลิ่มกลับใจ นัดวันไล่ประยุทธ์ สวนกลับนิพิฏฐ์ หลังขอโทษสองอดีตนายกลั่น สำหรับผมจะผิดไม่ผิดก็ขอโทษได้ โดยเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม ปี 2564 นายธนัท ธนากิจอำนวยหรือไฮโซลูกนัท อดีตกปปส.ได้เผยแพร่ข้อความ และภาพผ่านเฟซบุ๊ก ประกาศนัดหมายกิจกรรม คาร์ม็อบสลิ่มกลับใจ ในวันอาทิตย์ที่ 8 สิงหาคมนี้เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป โดยมีจุดเริ่มต้นย่านทองหล่อ เลี้ยวขวาออกถนนสุขุมวิท เข้าแยกราชประสงค์ เลี้ยวขวาไปประตูน้ำ ออกถนนเพชรบุรี เลี้ยวขวาเข้าแยกอโศก เลี้ยวขวาออกถนนสุขุมวิท แล้วตรงกลับไปยังทองหล่อ โดยนายธนัทยังเชิญชวนร่วมกันชู3นิ้วอย่างปลอดภัย ความว่า จะทนกันต่อทำไมล่ะเพื่อนๆ ติดสัญลักษณ์เล็กๆน้อยๆหรือมากๆใหม่ๆ แล้วแต่สะดวก เราจะมาชู3นิ้วอย่างปลอดภัยกัน ทั้งนี้นายธนัทได้ร่วมกิจกรรมคาร์ม็อบสมบัติทัวร์ที่ถนนวิภาวดีเมื่อวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยมีการชูป้ายที่มีข้อความว่า บริหารโง่ จนสลิ่มกลับใจ นอกจากนี้ยังโพสต์จดหมายขอโทษคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร รวมถึงนายณัฐวุฒิใสยเกื้อและกลุ่มคนเสื้อแดงที่เคยล่วงเกินในอดีตอีกด้วย โดยนายธนัทได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า ผมที่เคยได้ล่วงเกินคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์เอาไว้ในอดีต วันนี้ผมขอกล่าวคำขอโทษอย่างเป็นทางการ ต่อทั้งคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรไว้ณที่นี้ครับ ส่วนหนึ่งที่ต้องใช้พื้นที่นี้ในการกล่าวคำขอโทษเป็นเพราะ วันนั้นที่ผมได้เสียมารยาทล่วงเกิน และลบหลู่เกียรติท่านทั้งสองผมก็ได้กระทำต่อหน้าสื่อ และเป็นที่รับรู้โดยทั่วกันในหมู่ประชาชนมากมาย วันนี้ที่ผมต้องการจะกล่าวคำขอโทษต่อท่าน ผมคิดว่าการหลบๆซ่อนๆ พูดขอโทษเบาๆ มันช่างไม่จริงใจ และไม่ให้เกียรติท่านทั้งสองเอาเสียเลย เพราะส่วนตัวผมแล้ว Public Insult Private Apology ช่างเป็นพฤติกรรมที่ใช้ไม่ได้ครับ ผมจะไม่ทำแบบนั้นอย่างแน่นอน วันนี้ผมขออนุญาตยกมือสองข้างขึ้นประนม และกล่าวคำขอโทษต่อคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ต่อหน้าประชาชนทุกคนครับ ผมหวังว่าท่านทั้งสองจะสัมผัสได้ถึงความสำนึกผิดและจริงใจของผมผ่านตัวหนังสือเหล่านี้ และหากไม่เป็นการรบกวนท่านทั้งสองจนเกินไปนัก ผมหวังว่าสักวัน ผมจะมีโอกาสได้กล่าวคำนี้กับท่านทั้งสองด้วยตัวของผมเอง จากปากของผมเองอีกครั้งนะครับ ธนัท ธนากิจอำนวย โดยนอกจากนี้ไฮโซลูกนัดได้สวนกลับทันควัน ปมนิพิฏฐ์โพสต์ถามขอโทษทำไม จงภูมิใจดีกว่าที่ครั้งหนึ่งเรานี่แหละปกป้องบ้านเมือง โดยไฮโซลูกนัดได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ท่านนิพิฏฐ์อินทรสมบัติครับ ผมเข้าใจท่านทุกอย่างนะครับ แต่การที่เด็กไปขอโทษผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามแต่ ไม่ควรถูกมองว่าผิดเลยนะครับ ท่านเองก็เคยติเตือนผมว่า เวลาผมทำอะไร อย่าให้มันดูก้าวร้าวให้มาก มันจะดูไม่ดี ดังนั้นการขอโทษของผมจึงเหมาะสมนะครับ ผมแค่ไม่อยากให้ท่านต่อต้านการที่เด็กคนหนึ่งจะขอโทษผู้ใหญ่ที่เราเคยเสียมารยาทและพูดจาก้าวร้าวใส่เขา และประเทศไทยเจ็บช้ำกันมามากพอแล้ว ควรถึงวันที่เราจะต้องสามารถหันหน้าเข้าหากัน ก้าวผ่านความขัดแย้ง และให้อภัยซึ่งกันและกันได้แล้วสักที ความสามัคคีของคนในประเทศเท่านั้นคือทางออกของประเทศไทยครับ ขอเพิ่มเติมนะครับ สำหรับผมจะผิดไม่ผิดก็ขอโทษได้ครับ คำขอโทษสวยงามเสมอ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น จะเอาอะไรกับผู้ใหญ่ที่ยังแยกแยะ ถูกผิดไม่ได้ หรือเขาต้องการความขัดแย้งให้อยู่ในสังคมต่อไป เพื่อเผด็จการจะได้มีข้ออ้าง และได้อาศัยเผด็จการเข้าสู่อำนาจทางการเมือง ที่รู้ตัวว่าประชาชนไม่เอาพวกเขาแล้ว นี่แหละนักการเมืองที่เห็นแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง บางคนแก่เพราะแค่เกิดก่อนแต่สร้างปัญหาไร้ราคาจริงๆ อย่าไปใส่ใจเลยครับ คนที่เฉยชาไม่รู้สึกรู้สา หาตัวเองให้พบก็พอครับ สลิ่มที่เชียร์ประยุทธ์มาตรงนี้ส่วนผมจะไปตรงโน้นขอบคุณครับ นี่คือคนที่มีมันสมองสามารถแยกความดีและความเลวได้ครับ บางคนกำนกหวีดไว้แน่นเลยนะตอนนี้ และก็พร่ำเพ้อว่าที่มีวันนี้ได้ก็เพราะนกหวีด ใครจะเป็นใครจะตายก็ช่างหัวมันเถอะ ผลประโยชน์ลาภยศเท่านั้นที่ต้องการ ชีวิตคนคนหนึ่งเป็นอะไรก็เป็นได้ ขออย่างเดียว อย่าเป็นสลิ่ม เสียชาติเกิดนะครับ งานนี้โดนเข้าแล้ว ณัฐวุฒิ ซัดกลับหน้าหงาย นิพิฏฐ์ประชาธิปัตย์ เก็บมือไว้ไหว้ประยุทธ์เถอะ ก้มหัวต่ำๆด้วย เขาจะได้เอ็นดู หลังนิพิฏฐ์ข้องใจ ไฮโซลูกนัท เคยชุมนุมกปปส.ขอโทษเขาทำไม นิพิฏฐ์ชี้จงภูมิใจ เราเคยปกป้องบ้านเมือง นิพิฏฐ์ไม่เข้าใจไฮโซลูกนัทจะขอโทษทำไม เคยชุมนุมกปปส.ชี้อย่าน้อยใจในการกระทำในอดีต จงหันไปดูด้วยความภูมิใจ เรานี่แหละเคยปกป้องบ้านเมือง ด้านณัฐวุฒิซัดกลับนิพิฏฐ์อย่าตัดแขนเลย เก็บไว้ไหว้ประยุทธ์เถอะ ก้มหัวต่ำๆด้วย เขาจะได้เอ็นดู ยันทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับลูกนัท เป็นการพูดคุยแบบผู้ชายคุยกัน อย่างตรงไปตรงมานักเลงพอ ไม่เคยคิดยิ้มมุมปาก ตามที่นายนิพิฏฐ์ระบุ จากกรณีที่นายธนัท ธนกิจอำนวยหรือลูกนัทไฮโซชื่อดัง อดีตผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์และอดีตสมาชิกกลุ่มนิวเดมได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กเรื่องคำขอโทษจากธนัท ธนากิจอำนวยถึงประชาชนไทย ซึ่งล่าสุดลูกนัทไฮโซชื่อดังได้โพสต์คลิปที่ได้ขอโทษคนเสื้อแดงผ่านทางนายณัฐวุฒิใสยเกื้ออดีตแกนนำคนเสื้อแดงความยาว1 นาที โดยมีเนื้อหาว่ากราบขอโทษทุกอย่างที่ผมเคยพูดเคยทำไว้กับคนเสื้อแดงและถ้าผมมีโอกาสเจอตัวจริงก็อยากขอลงไปกราบจริงๆและขอช่วยรับคำขอโทษของผมไว้ด้วย โดยในคลิปคุณณัฐวุฒิได้ตอบกลับว่าคำขอโทษนี้ผมถือว่ามีความหมายอยากบอกคุณลูกนัทว่าอดีตที่ผ่านมาเรากลับไปแก้ไขไม่ได้ดังนั้นคำขอโทษที่เอ่ยผ่านผมไปยังคนเสื้อแดงมันจะมีความหมายมากขึ้นก็ต่อเมื่อคุณลูกนัททำวันนี้และทำทุกๆวันให้จิตวิญญาณของคนเสื้อแดงรับรู้ว่าคุณรู้สึกอย่างนั้นคุณคิดอย่างนั้นและคุณเชื่ออย่างนั้นจริงๆโดยเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม ปี 2564 นายณัฐวุฒิใสยเกื้อนักเคลื่อนไหวทางการเมืองอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เขียนข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กถึงนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติอดีตรองหัวหน้าประชาธิปัตย์และสสพัทลุงหลายสมัยกรณีออกมาระบุว่าไม่เข้าใจว่าทำไมนายธนัท ธนกิจอำนวยอดีตผู้สมัครสสประชาธิปัตย์ต้องออกมาขอโทษคนเสื้อแดงเพราะไม่ได้ทำผิดอะไรแต่จงภูมิใจดีกว่าที่ครั้งหนึ่งเรานี่แหละปกป้องบ้านเมือง โดยมีเนื้อหาข้อความว่าลูกนัทเอ่ยคำขอโทษผมกลางรายการพร้อมยกมือไหว้ผมรับไหว้และบอกว่าผมไม่ได้ยิ่งใหญ่แต่คนเสื้อแดงยิ่งใหญ่พอสำหรับคำนี้ต่อด้วยว่าเวลาจะชี้ชัดว่าลูกนัทคิดและเชื่อตามที่พูดจริงหรือไม่ ทุกอย่างเกิดขึ้นสดเปิดเผยแบบลูกผู้ชายเขาทำกันน้องเขาไหว้ผมก็รับที่เหลือก็ดูกันไป ไม่นึกว่านิพิฏฐ์จะดิ้นบอกว่าผมยิ้มมุมปากไม่ใช่แล้วนิพิฏฐ์ผมนักเลงพอคิดแบบนิพิฏฐ์ไม่เป็นหรอก ผมพูดชัดมาตลอดว่ากปปส.ชุมนุมจนรัฐบาลยุบสภาผมรับได้แต่ที่ขวางเลือกตั้งเปิดทางรัฐประหารคือการสร้างความเสียหายพาประเทศยับเยินมาถึงวันนี้ผมรับไม่ได้ ที่บอกว่าลูกนัดต้องไปวางหรีดศาลฎีกาถ้าขอโทษผม เลอะเทอะเขาพูดว่าเกิดสำนึกทางการเมืองจึงอยากแสดงออกต่อคนเสื้อแดงและอีกหลายคนไม่เกี่ยวกับคดีความซึ่งเป็นอำนาจศาลทุกคดีของผมเกิดจากการต่อสู้ทางการเมืองรัฐกล่าวหาว่าผิดศาลตัดสินตามที่กฎหมายเขียนผมก็ไม่เคยหนีแต่ความจริงอยู่ในกาลเวลา เมื่อเวลามาถึงคนเสื้อแดงก็ถูกมองและพูดถึงใหม่จากคนหนุ่มสาวที่เข้าใจความจริงนิพิฏฐ์ไม่รู้สึกเลยหรือว่าพวกเขามองข้ามประชาธิปัตย์กับตัวนิพิฏฐ์ไป คนกรุงเทพเททิ้งคนเคยเชียร์บอกเลิกผมว่าผมเห็นข่าวอยู่นะส่วนเรื่องนิพิฏฐ์แพ้ที่พัทลุงก็นะไม่ว่ากันนิพิฏฐ์อ้างว่าทั้งตัวเองและพรรคร่วมเป่านกหวีดจนถึงยุบสภาก็หยุดคนที่ไปต่อเขาลาออกจากพรรคห้ามไม่ได้อย่าเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่เพื่อนแบบนั้นสิ หลายคนที่ลาออกพอประยุทธ์ยึดอำนาจก็กลับเข้าพรรคอยู่จนทุกวันนี้ไม่ใช่พวกเดียวกันหรือ ยกตัวว่าที่ทำคือปกป้องบ้านเมืองสอนลูกนัดให้เปรียบเทียบเหมือนวิ่งผลัด4 คูณ 100ลูกนัดไม้1นิพิฏฐ์ไม้2กปปส.ไม้3ส่งไม้4ให้ประยุทธ์แต่ประยุทธ์วิ่งหลงมุมสวนทางกลับมาจุดเริ่มต้นหรือไม้4เข้าเส้นชัยจริงแต่กินยาโดบมาจึงถูกจับแพ้โทษนิพิฏฐ์กับพวกได้ไงไม่รู้นี่ว่าไปกินยาโดบมา ผลัด4 คูณ 100ส่งไม้กันได้ต้องทีมเดียวกันนะนิพิฏฐ์อย่าบอกนะว่าส่งให้คนละทีมไม่รู้ว่าประยุทธ์กินยาโดบบ้างเห็นวิ่งหลงมุมบ้าง แต่ที่สุดทั้งนิพิฏฐ์และพรรคก็ยังไปเป็นลูกน้องทางการเมืองเขามองเป็นลูกไล่ประยุทธ์จะทำยังไงก็ได้นิพิฏฐ์ว่าจริงไหม ตบท้ายคมกริบว่าใครจะยกมือไหว้ณัฐวุฒิก็ตามสบายแต่นิพิฏฐ์มือหนักยกไม่ขึ้นจะให้ไหว้ต้องตัดแขนไปทั้งสองแขนโถนิพิฏฐ์ก็อย่าถึงกับตัดแขนเลยเก็บไว้ไหว้ประยุทธ์เถอะก้มหัวต่ำๆด้วยเขาจะได้เอ็นดู ที่จริงประยุทธ์ก็เข้าใจนิพิฏฐ์ดี ตั้งให้เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนิพิฏฐ์ก็เอานะทั้งที่ประยุทธ์กินยาโดบวิ่งหลงมุมมานี่แหละ เรื่องตำแหน่งสำคัญกับนิพิฏฐ์มากเวลาเครียดอยากเอาฮาผมมักจะหาข่าวเก่า ตอนนิพิฏฐ์อกหักพรรคไม่ตั้งเป็นรัฐมนตรีประกาศใช้หนี้นายทุนแทนพรรคเดือนละ500 บาท ลูกนัดไปหาข่าวเก่าเมื่อ 20 ธันวาคมปี 51 ดูก็ได้ค้ำเอาเรื่อง เราไม่เหมือนกันหรอกนิพิฏฐ์ ตอนเลือกตั้ง อภิสิทธิ์กับสุเทพพูดทุกเวที ถ้าเลือกเพื่อไทยณัฐวุฒิจะเป็นรัฐมนตรี แล้วพี่น้องก็เลือกมาชนะเกินครึ่ง ครม.ปูหนึ่ง ชื่อผมเป็นตัวเต็งแต่ต้น พอไม่มีชื่อผมก็เฉยไม่แดกดันใคร และถ้าเป็นรัฐบาลสืบทอดอำนาจแบบประยุทธ์ อย่าหาว่าแต่ตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรี ที่นิพิฏฐ์กินเงินเดือนอยู่เลย ต่อให้เก้าอี้ใหญ่แค่ไหนผมก็ไม่เอา จำไว้ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด มติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม